วันนี้เรามีเทคนิคบางอย่างมาฝากนะครับ อันนี้เราก็จะผสมยูนิเทนกับทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ที่จะมาใช้กับยูนิเทนต้องเป็นเฉพาะนะครับ ที่ใช้ด้วยกันได้ จะใช้ทินเนอร์อะไรก็ได้มาผสมไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็น TOA นะครับทินเนอร์เบอร์ 41 แล้วก็เอาขวดน้ำเปล่าๆมา 1 ใบ ครับแล้วก็ใส่ยูนิเทนเข้าไป ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ทินเนอร์ ใส่รวมเข้าไปเลยฮะ ก็ยูนิเทน3ส่วนทินเนอร์1ส่วนนะครับเราก็กะกะเอานะครับประมาณเอา แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเลยครับ ไม่ต้อง มาคนอย่างนี้ มันผสมกัน ดีกว่านะครับ แล้วเราก็เท ใส่ภาชนะนะครับเอาไปใช้งาน ใช้แปรงทานะครับ อันนี้เราทำเป็นชั้นวางหนังสือวางของอเนกประสงค์นะ ไม้สนไม้พาเลทนะครับ พอเราทาแล้วมันก็จะดูสวยงามเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้ ทินเนอร์ล้างแปรงนะครับทินเนอร์ก็ใช้แบบถูกๆนะครับอันนี้เป็น 3A แล้วก็ล้างแปรง ส่วนไอ้ น้ำทินเนอร์ที่เหลือเราก็กรอกใส่ขวดเก็บไว้นะครับเอาไว้ล้างแปรงหรือว่าทำอะไร ล้างอะไรต่ออะไรได้นะครับเราไม่ทิ้งนะครับล้างสัก2ครั้งไม่ต้องใช้ทินเนอร์เยอะนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาแปรงที่ล้างแล้วนะครับ เอามาแช่น้ำเปล่านี่แหละครับ นะเอาแช่ไว้เฉยๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แปรงมันจะไม่แข็งนะครับ ครั้งหน้าเราก็เอามาใช้ได้อีก